ก็ต้องสารภาพนะคะว่าดิฉันน่ะโดนลูกชายฉันตกค่ะ เพราะว่าตอนที่เขามาครั้งแรกเนี่ย ตอนที่เขามา cast เนี่ยคุยเคยอะไรกันก็น่ารักดี แต่สิ่งที่เขาตกดิฉันได้คือเขาร้องเพลงค่ะเขาร้องเพลงพี่สาวครับ มาแล้วก็มีความรู้สึกว่าคือพอเราฟังแล้วเรารู้สึกว่าจากแม่เนี่ยเราได้กลายเป็นพี่สาว เราก็เลย happy happy มากค่ะ ส่วนญดาเนี่ย นางแบก <laughs> เป็นนางแบก เพราะว่าหนึ่งนักแสดงชายเราอ่ะใหม่มาก เพราะฉะนั้นพี่ก็เลยคิดตั้งใจเอาไว้ว่า ตัวนางเอกเนี่ยยังไงต้องหาคนที่ เล่นได้แล้ว แล้วก็สามารถช่วยน้องได้ด้วย แล้วก็ญดาเนี่ยตอนแรกตัวนี้หายากมาก เพราะว่า นางเอกช่องสามส่วนมากจะแบบว่า สวย แล้วก็หรูหราอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ขวัญฤทัยเนี่ยมันเป็นเด็ก แล้วก็หาคนว่าเอ๊ะเราจะหาใครที่เด็กก่อนน้องไม้ด้วยพระเอกเราก็เด็กมาก ก็ปรากฏว่ามาเห็นญดา ในงานการแสดงอื่นๆ แล้วก็มีคนแนะนำมาก็เลยเรียกมาแคส พอเขาพูดประโยคแรกก็จบค่ะ ไม่ต้องเล่นอะไรแล้วพี่เลือก ญดา ตอนถ่ายจริงๆแล้วน่ารักมาก แล้วบอกเลยว่ายิ่งดูเขาก็ยิ่งสนุก แล้วก็ตอนเช็คเทปหลังจากที่ตัดต่อแล้ว พี่บอกเลยตอนแรกๆคนก็บอกอุ้ยทำไมนางเอกไม่เห็นน่าดูเลย แต่ขอบอกนะคะให้ดูไปค่ะดูไปดูไปแล้วคุณจะรัก ตัวละครตัวนี้ แล้วเป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะดูไปแล้วแบบโอ๊ยญดามันเล่นน่ารักว่ะ แบมเนี่ยใหม่ใหม่มากเหมือนกัน แต่ว่าที่เลือกเขาเนี่ยนักแสดงเซตเนี้ยพูดชัดมากนะพูดชัด พูดจาฉะฉานอะไรมาก แล้วก็แบมเนี่ยเท่าที่ดูแล้ว เขาเป็นผู้หญิงที่มีสมาธิและมีสติ มาก <laughs> ก็เลยคิดว่า เอาน้องมาลองดู แล้วก็เล่นมัน character อะไรมันแบบว่าคือ แทบไม่ต้องคิดบทบาทให้ตัวเขา เพราะว่าตัวเขาอะเป็นเกรดอยู่แล้ว ซึ่งมาเล่นก็ไม่ผิดหวังเสียงเพราะนะคะแล้วก็ดูดีมีคุณค่าดูราคาแพง ดูเก๋ไก๋ชไนเดอร์ แล้วก็ดูแบบมั่นใจ ใช้คำว่าชไนเดอร์ ภาษาโบราณมาก ละครพีเรียดก็เงี้ยค่ะ จูเนียร์เนี่ยนะคือน้องเนี่ยเป็นเด็กที่แบบว่าอยู่ในกองแล้วอยู่ในออฟฟิศของเราอ่ะซึ่งเรามีหลายหลายหลายบริษัทนะคะน้องเขาวิ่งไปวิ่งมาอยู่แถวๆนั้น แล้วก็พอเวลาว่างๆอ่ะ น้องก็จะมา cast ให้มาช่วยเล่นเป็นคนนั้นเป็นคนนี้อะไรเงี้ยพอเขามา cast ให้มาอะไรช่วยช่วยไปก็เลยทำให้เห็นว่า เขาเล่นเป็นภาครัฐได้นี่ก็เลยน้องก็เลยได้เล่นด้วยประการฉะนี้ค่ะ ตอนที่ถ่ายจริงๆคือจริงๆพอสักพักหนึ่งเราก็เรียกมาอ่านบทมาอะไรอย่างเงี้ยเตรียม character เตรียมอะไรตอนนั้นก็อ่ะยังคิดว่าน้องยังเด็กยังใหม่เพราะน้องไม่เคยผ่านการแสดงอะไรอะไรมาเลยตอนช่วงแรกๆก็แบบว่า ห่วงมากลุ้นมากแล้วก็แบบว่าตื่นเต้นแทนน้องอะค่ะเพราะว่าเห็นเลยว่าการที่จะเข้าฉากแต่ละครั้งอะเขาจะแบบตัวสั่นมือสั่นทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ลุ้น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 อยากช่วงแรกๆเนี่ยเครียดมากและเหนื่อยมากเพราะว่าตัวเกร็งแต่พอวันไหนที่เขาเล่นได้ดิฉันก็จะเริงร่า ตบมือให้นางอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าสิ่งที่นั่นที่สุดคือมีวันนางเล่นบู๊เก่ง คือพอหลังจากถ่ายมาแล้วหลายเดือนเหมือนกันนะก็เริ่มมีฉากบู๊ฉากแล้วอุ้ยนางเล่นเก่งฉันก็ตบมือให้มีหน้าที่เป็นกำลังใจให้ลูกๆค่ะ
เป็นเอฟเฟกต์ให้
ไม่ค่อยประจบเท่าไหร่หรอก
ไม่ค่อยประจบ
ไม่ค่อยครับไม่ค่อย
ไม่ค่อยเท่าไหร่เลย